การแต่งงานแบบแชร์หรือการพิงคนคือการแต่งงานที่เป็นแนวคิดใหม่ของวัยรุ่นจีนในสมัยนี้นะครับ ก็คือสำหรับคนที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับแล้วยังหาคู่แต่งงานไม่ได้นะครับ เขาก็เลือกที่จะหาคนที่มีฐานะใกล้เคียงกับตัวเอง เราก็แต่งงานกันนะครับ โดยที่ทางฝ่ายชายไม่ต้องจ่ายค่าสินสอดนะครับ แล้วก็ฝ่ายหญิงก็ไม่ต้องมี เตรียมเงินด้วยนะครับ ซึ่งการแต่งงานแบบใหม่นี้สะท้อนให้เห็นถึงความ ค่าครองชีพสูงของสังคมนะครับ เพราะว่าการที่คนหนุ่มสาวไปยังเมืองใหญ่ ค่าครองชีพค่อนข้างที่จะสูงสำหรับคนที่มีเงินเดือนอาจจะหลักหมื่นหยวนต้นๆหรือ ห้าหมื่น บาทต้นๆนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะต้องสามารถได้แค่ว่าการเช่าอยู่อย่างเดียว แต่ว่าถ้าเกิดมีสองคนมาด้วยกันนะครับ เขาก็จะสามารถช่วยกันผ่อนบ้านผ่อนรถได้นะครับ ส่วนเรื่องของพ่อแม่นั้นเขาก็จะดูแลของใครของมันไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะครับ แล้วก็การกินการเลี้ยงลูกทุกอย่างหารครึ่งหมดนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะไม่มีความส่วนเกี่ยวข้องของความรักเลย ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจอคู่ที่ตัวเองชอบนะครับ ก็สามารถหย่ากันได้โดยทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ตอนที่แต่งงานกันนะครับ จะจ่ายเท่าไหร่ก็ตามตกลงตามสัญญานะครับ มันก็เป็นการแต่งงานที่มีสัญญามาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ คุณรู้สึกยังไงกับการแต่งงานนี้สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรอีก สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ